ตรงนี้ก็มีคอนโดของศุภาลัยนะฮะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางซ่อนด้วยนะฮะ เพื่อนผมแต่ก่อนก็เคยอยู่ศุภาลัยนะฮะ แต่ว่าอยู่ใกล้กับ MRT เพชรบุรีนะฮะ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีปลายทางแล้วนะฮะ เตาปูนนะครับ เชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงินที่นี่นะฮะ และเราก็เห็นโดมของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ด้วยนะฮะ ซึ่งปัจจุบันก็ให้บริการรถด่วนพิเศษ รถด่วนรถเร็วนะฮะสำหรับสถานีกลาง